เพราะวันนี้เราจะเป็นการจุดธูปรัฐบาลไทย เป็นช่วงที่แบบว่าเลิกดียามดี วันเสาร์ที่ 14 ค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่าโชคดีให้สักนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม นะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะสำหรับเลขธูปรัฐบาลไทยนะคะ ก็สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะคะ คุณผู้ชม เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ คุณผู้ชมค่ะ <coughs> ใครคอมเมนต์ว่าโชคดีก็ขอให้โชคดีนะคะ ท่านใดพิมพ์คำว่าโชคดีก็ขอให้โชคดีนะคะ วันที่ 16 นี้ ขอให้รางวัลใหญ่เป็นของเรานะคะ ขอให้ถูก 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ 3 ตัวหน้ารางวัล3 ตัวหน้านะคะ 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้ายนะคะ รางวัลที่ 1 ถึง 5 นะคะ ขอให้มีข่าวดีสำหรับแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคา บุญบารมีขององค์พญานาคราชนะคะ ปกปักรักษาเปิดทางเปิดโชคให้กับเราทุกคนนะคะ ในค่ำคืนนี้ที่เราจะได้เห็นเลขธูปรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะคะนำไปลุ้นโชคเสี่ยงโชคกัน ขอพึ่งพาบุญบารมีขององค์พญานาคราชนะคะ ผู้ชายสุรินทร์เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเชียงรายค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ หัวหินนะคะออสเตรเลีย นะคะ
เออ
Welcome to Thailand from Australia มินอะไรนะ
คุณไอติมลาดกระบังกำลังตกค่ะ
อ่านชื่ออะไร
รายงานข่าว สภาพอากาศ
<coughs> ท้าอะไรคะ <coughs> ท้าสีทาบ้านค่ะ สีน้ำเงินค่ะ
ท้าวิทน้ำค่ะ
นะคะ นะคะท้าสีทาบ้านค่ะ ตอนแรกจะท้าเป็นไว้ข้ามน้ำโขงเธอ แต่คือดูระดับน้ำแล้วคือเปลี่ยนเป็นสีทาบ้านดีกว่าเธอเอ้ยนะคะ ตอนแรกก็คือบอกว่าถ้าเลขไม่มาเขาจะว่ายนะข้ามน้ำโขงดูแล้วคือน่าจะ ไม่รอดนะคะ
อย่ามาเล่นกับน้ำในช่วงหน้าน้ำนะคะ
ใช่นะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาข้ามแม่น้ำโขงเป็น อันนี้ดีกว่านะคะลาดสีทาบ้านดีกว่านะคะลุ้นหวยลุ้นอะไรอยู่บ้านเธอนะคะ ลองเดาซิว่าตัวที่3คืออะไร71อะไร ไอติมถ้าไอติมให้เดา713หรือเปล่า สวยด้วยนะงามด้วยนะ พิษโลกตกแล้วค่ะนะคะ คุณวิมลบุญดานะคะ พิษโลกตกแล้วนะคะแม่น้ำอะไรนะ แม่น้ำน่านเหรอ
แม่น้ำน่าน
แม่น้ำน่านพิษณุโลกจะเป็นแม่น้ำน่าน นะคะ
สองแควกับแม่น้ำมัน
แม่น้ำน่าน
เหรอ
คิดถึงเสียงหัวเราะค่ะนะฮะเสียงหัวเราะหายไปไหนเอ่ยนะคะ71อะไรคะทุกคนค่ะลองทายดูซิโฟกัสที่เลขธูปด้วยนะคะ ดูไลฟ์สดนะคะโฟกัสเลขธูปด้วยแล้วก็โฟกัสน้ำหลังบ้านด้วยนะคะใครที่ หลังบ้านเป็นท่าน้ำนะคะก็โฟกัสด้วยนะคะ ไม่ใช่ตื่นมาปุ๊บนะคะคือน้ำ บ้านเราลอยอยู่นู่นเลยติดอยู่บ้านใต้ด้วยนะคะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย นะคะ1 71อะไรเอ่ย
717หรือเปล่าเนี่ย
713ไอติมว่านะหรือ717หุย ทุกคนลองเดาว่า71อะไร ภูเก็ตตกทั้งวันจ้านะคะ ภูเก็ตนี่ก็เป็นแบบทะเลด้วยนะเนาะ
ทะเลด้วย
ทั้งพายุทั้งอะไรเนาะ น่ากลัวนะคะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ71อะไรคะ ปู่ย่าเพื่อนฮักกันดูสินะคะนะคะบอกลูกหลานเอ้ยนะคะ รอบนี้ลองเอาไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคดูนะลูกเอ้ย นี่นะคะ713นะคะ <laughs> ปู่ย่าไม่ได้ผิดกันเนาะ <laughs>
เห็นไหม จะเพิ่งพลาดเดี๋ยวเราสูงวันที่กูย่าพุทิศกัน
เดี๋ยวไปหาหัวล้อเพิ่นนะคะ โอ้713อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะคะในส่วนของแนวทางให้ดูกันแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขา นะคะแนวทาง นะครับวันก่อน ปู่ย่าก็คือผิดกันนะคะนี่ นะคะวันก่อนปู่ย่าผิดกัน นะคะวันก่อนปู่ย่าเพื่อนผิดกันตอนนี้เพื่อนคืนดีกันแล้วนี่เห็นไหมนะคะปู่ย่าเพื่อนคืนดีกันแล้ว713นะคะปู่ย่าบอกอารมณ์ดีมากนะคะเพราะว่าวันก่อนปู่ย่าเพื่อนผิดกันเห็นไหม ปู่ย่าเพื่อนงอนกัน ปู่ย่าเพื่อนงอนกันนะคะวันก่อนนี่ปู่ย่าเพื่อน นะรักกันแล้วคืนดีกันแล้วนี่นะคะเห็นไหมนะคะ
ผิดกันเรื่องหยัง
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเลขธูปสวยมากงามมากนะคะคุณผู้ชมขา นะคะอ่ะมาว่ากันที่ ในส่วนของอันนี้ด้วยนะคะรัฐบาลไทย สลับแนวทาง รัฐบาลไทยรอบเนี้ย คือถามว่ามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คือถามว่ามันเกินร้อยมันเกิน 100% อยู่แล้วนะคะเพราะว่า2รอบที่ผ่านมาเราตุยเย่กันไปนะคะเราบงไปเพราะฉะนั้นก็คือความบงมันจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกรอบอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม นะ สวัสดีทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นความบ้งมันไม่ได้แบบบ้งทุกรอบอยู่แล้วนะคะรอบนี้ถามว่ามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจประมาณแสนล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท้าอะไรคะนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใจเย็นนะคะเดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาก่อน รอบนี้คุณผู้ชมค่ะรอบนี้นะ ขออนุญาตท้านะคะ สีทาบ้านสีน้ำเงินค่ะจะมาเทใส่ตัวเองนะคะไม่มีการผสมน้ำผสมอะไรทั้งสิ้นนะคะเทใส่ตัวเองเลยถ้าเลขตัวเองไม่มาเลิศนะคะ ขออนุญาตใช้สีน้ำเงินทาบ้านนะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ถังใหญ่ๆนะคะเทราดตัวเองไลฟ์สดโชว์ค่ะ เราจะมีการท้ากันเช่นเคยนะคะเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่เข็ดไม่หลาบนะคะอ่ะให้สำหรับคนที่ยังไม่จือไม่จำนะคะ ตามกันต่อสำหรับงวด16กันยายนนี้ทุกคนแคปหน้าจอ แสงมันจะสะท้อนนิดนึงนะ ว่าทำไมแสงมันสะท้อนจังเลย ถ้าไม่มี8นะคะถ้าไม่มี8นะ สีทาบ้าน เทราดตัวเองโชว์ค่ะทุกคนค่ะ สีทาบ้าน นะมาลุ้นด้วยกันเหมือนเดิมเนาะคอปเตอร์เนาะนี่ อันนี้นะแคปหน้าจอนะคะ ทุกคน นี่เลยนี่เลย นี่เลยนะคะ86 87และ89สำหรับรัฐบาลไทยนะนี่ ไข่เนี่ยอยู่ในรูปเนี่ยทำไมมันสวยจังเลยเนี่ย เฮ้ ไข่อ่ะมันอยู่ในรูปเนี่ยสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะทุกคนนะคะ
น้องไอติมที่ไทยคนแรกเลยว่า713
713เลิศนะคะทุกคนค่ะวันที่16กันยายนนี้ขอให้รางวัลใหญ่ๆก็เป็นของเราทุกคนนะคะขอให้หมดนี้ใครมีหนี้เยอะก็ขอให้หมดหนี้ในงวดนี้ใครไม่มีหนี้เราก็ขอให้มีเงินเก็บเงินกำในงวดนี้นะคะใครที่มีภาระใดๆอยู่ก็ขอให้ได้เงินก้อนไปปลดหนี้มีปลดภาระของตัวเองนะคะด้วยความเชื่อและศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราชนะคะบุญใดที่เราได้ทำนะคะก็ขอให้องค์พญานาคราชปู่ศรีสุโธยะศรีปทุมมาได้มีส่วนร่วมในบุญนั้นนะคะแล้วก็สิ่งใดที่ล่วงเกินองค์พญานาคราชไปด้วยกายวาจาจิตลูกก็ขอขมาแด่องค์พญานาคราชนะคะ16กันยายนนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะทุกคนค่ะลาไปแล้วในค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ